คันบ่บานปานนี้ยายก็บ่เห็นพี่น้อง มันป่าหก นี่ดอกเห็ดนะ เป็นดอกหนาๆ เป็นกอพร้อม มื้อนี้ยายสิพามาหาเห็ดยูคา ได้ยินว่าเพิ่น เขาข่าวว่าอันเห็ดยูคาออกว่าซั่น ยายไปเบิ่งป่านั่น ป่าที่ยายเก็บหลายๆ หั่นมันบ่มี ยายก็สิมาส่องเบิ่งอยู่ในอันคูนายายเห็น คูนาหม่องเฮ็ดนาปังเห็นนะ อันนี้หม่องก็เฮ็ดนาปีได้คือเก่าน่ะพี่น้อง เฮ็ดทั้งนาปีนาปัง สิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งซะก่อน นี่ล่ะ เห็ดมันสิออกอยู่นำคูนายายนี่ล่ะ คูคันนาที่ยายปลูกยูคาไว้นี่ล่ะ อันนี้ปลูกได้ 3 ปีแล้วพี่น้อง 3 ปีกับปี 64 นี่ล่ะ จั่งว่ามาหาเบิ่งว่าสิมีเห็ดบ่ อันนี้ยูคาปลูกนำคูนี่ก็มีอันเห็ดแล้วเด้อพี่น้อง ก็เลยมีคันนาใหญ่ๆ ก็ปลูกเบิ่งคือยายเบิ่งเด้อ เทื่อมันมีเห็ด มีเก็บเห็ดนำ ยายสิพามาส่องเบิ่งเห็ดเลาะนี่แหละ เพราะว่าเคยออกแต่งวดก่อนยายก็มาได้อยู่นี่ล่ะ เลาะนี่ล่ะ อุ้ย บ่แม่นแล้วว่ะ แม่นแล้ว แม่นแล้วพี่น้อง ดอกแข็งอยู่ ดอกนี้นะ โอ้ ยันว่าแต่มันบ่ออกก็เลยบ่ได้มาเบิ่ง เฒ่าเบิดพี่น้อง โอ้ย เน่าหมดแล้ว เอาดอกเดียว เบิ่งเห็ด เบิ่งเห็ด เห็ดยูคา เอากะต่ามาใกล้ๆ โอ้ย เห็ดยูคาเฒ่าเบิดแล้วล่ะ บ่ได้กินจ้อย นี่ โอ้ย แต่ดอกบวมๆ พู้นน่ะ บ่ได้ซ้ำดอก ถ้ามันบ่บานยายก็บ่เห็นคือเก่าหั่นล่ะ เพราะว่ามันหก คันมาหาก็บ่เห็นคือเก่า เห็ดยูคาจนเฒ่าเบิดพี่น้อง ยายก็คาแต่ไปเบิ่งเห็ดเผิ้งทามแล้วก็ได้ ว่าอยู่เห็ดเผิ้งทามออก เห็ดยูคาคือบ่ออก ว่าซั่น ไปเบิ่งแต่ป่านั่น คูบ่ได้มาเบิ่ง เบิด เฒ่าเบิด นี่ โอ้ย เห็ดเฒ่าเบิดพี่น้องเลย เฒ่าเบิด เฒ่าเบิด บ่ได้ บ่ได้ เห็ดดอกบานๆ โอ้ย เฒ่าเบิดพี่น้อง สีม่วงๆ โอ้ เสียดายดอกสีม่วงๆ สิเด้เนาะ หน่อยดอกสิมีดอกหนุ่ม เสียดายเด้ ดอกหนุ่มมาสามสี่ดอก เนี่ย แกงแบบเฒ่าๆ นี่ล่ะ โอ้ย เสื้อสิได้พ้อดอกหนุ่มพี่น้องเลย เฒ่าเบิด แข็งดีสองดอก เอ้ย ดอกขึ้นนี่แหละพี่น้อง เฒ่าเบิด โอ้ย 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 เป็นเสียดายเห็ด เห็ดบานเห็ดเฒ่าเบิดพี่น้องเอ้ย แม่นยายบ่ได้มาเบิ่งคักแน่ซะ พุ้นน่ะ เฒ่า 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 พุ้นน่ะ เฒ่าคักเฒ่าแน่ เห็ดหม่องนี่เป็นสีม่วงดีดีเด้ คันบ่บานปานนี้ยายก็บ่เห็นพี่น้อง มันป่าหก นี่แน่ดอกเห็ดนะ ที่เป็นดอกหนาๆ มีผู้ถามยายว่า เห็ดเกิดจากอันต้นกระดาษคือต้นธรรมดา ต้นกระดาษนี่คือ สวนยายที่อันเกิด 2-3 ไร่หั่นพี่น้อง ต้นกระดาษก็เกิด อันนี้ที่อยู่คูนานี่คือ อันธรรมดา เป็นยูคาธรรมดา โอ้ย เอาแต่ดอกนี้ซะ ดอกอันยูคาธรรมดาก็เกิดดีคือกัน ดอกใหญ่ดอกหนาคือกันนี่พี่น้อง นี่ ซุ่มนี่ ซุ่มเอาของยานี่แหละ อันเนื้อเยื่อก็คักคือกัน เป็นโงนเป็นกอ นี่เฒ่าคัก บ่เอา ดอกใหญ่ดอกหนาคือกัน ธรรมดา เพีย มันใส่ย่อยเด้นี่ ยูคาธรรมดา โอ้ย มันเด้อคนเอ้ย ได้ดอกหนุ่ม นี่ เอาเห็ดเสื้อ เห็ดหนึ่ง โอ้ย เป็นมันคักซะเด้อเห็ดนี่ เฒ่าคักแล้วล่ะพี่น้อง บ่เอาซ้ำดอก ดอกแข็งแข็งพี่น้อง นี่ยูคาธรรมดา ดอกใหญ่ดอกหนา เนื้อเยื่อก็หนาคือกัน ใหญ่คือกัน เป็นกอพร้อม เต็มกระตาปานใดสามันเฒ่าเบิด ได้ส่ำนี้ละ ซุ่มดอกแข็งๆ ที่เลือกมาก็ได้ส่ำนี้ เดือนกรกฎาได้พี่น้อง ตอนนี้วันที่ 16 ยายมาเก็บ ช่วงก่อนหั้นมันเป็นเดือนมิถุนา กลางเดือนมิถุนาที่ยายเก็บเห็ดเฒ่าๆหลายๆ วันนี้ก็มาเฒ่าอีก มันกลางเดือนอันกรกฎาอีก โอ้ย เดือนหนึ่งพอดี ครบเดือนออกคือเก่า มื้อนี้ยายก็ขอจบคลิปเท่านี้เด้อ ยายสิเมือละบาด บ่าย 1 บ่าย 2 ละ มาแต่เที่ยง